สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับ SIRI in Sweden อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมาเที่ยวประเทศเดนมาร์กค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีกลางของประเทศเดนมาร์กแล้ว Vad heter station
Huvud... Det heter Centralstationen.
แฟนบอกว่าชื่อ Centralstationen นะคะทุกคนคือแบบว่า ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นั่งรถไฟจากเวคเคอร์มาประมาณ สองชั่วโมง ห้าสิบ นาที ขึ้นรถมาตอน แปดโมง ตอนนี้ก็มาถึงเดนมาร์กแล้วตอน สิบโมงห้าสิบ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปโรงแรมกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอากระเป๋าไปฝาก แล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเดนมาร์กกันค่ะ ตรงนั้นนะคะเป็น อ่าสวนสนุกนะคะ ทิโวลีนะคะ ก็คือทางเข้าสวนสนุกอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่า <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะมาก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 เลยนะคะทุกคน คือแบบทำไมคนเยอะอย่างนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่โรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมอยู่ห่างจากสถานีรถไฟอยู่ประมาณ สองกิโล มีร้านคาราโอเกะด้วยนะ ข้างหลัง คือแบบเดินมาเจอเจอตึกนี้คือแบบคือสวยมาก เป็นตึกที่สีสันไม่เหมือนใครนะคะทุกคน เป็นสีส้มแบบเก่าๆนะคะ อาร์ตอาร์ตอุ้ยคือเลิศอะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาครึ่งทางแล้ว กว่าจะถึงโรงแรมนะคะ สะพานที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี้นะคะ ก็สำหรับคนที่ใช้รถจักรยานแล้วก็คนเดินข้ามเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากเลยนะคะ ไม่มีรถยนต์วิ่งสวนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ก็จะมีโซฟาตรงนี้ แล้วก็มีกระจกให้ตรงนี้นะคะ ทุกคน คือโปรดมองข้ามหัวดิฉันนะคะ ทีวีจอใหญ่ค่ะ ดูแบบว่าผนังเขาแต่งเป็นหนังสีน้ำตาลน่ะ คือแบบมีความแบบว่า luxury นะคะ เป็นเข้าเซตกันนะคะทุกคน เนี่ยดูโซฟา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตียงนอน นั่นก็คือสามีดิฉันเอง นี่นะคะ มีหมอนให้คนละสามใบ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีสามใบ เออ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะเพื่อนๆ คือแบบ เนี่ยเขาทำแบบเป็นตู้เสื้อผ้าหนังสีน้ำตาลดูสิ มีโต๊ะรีดผ้าให้นะคะ มีไม้แขวนเยอะมาก ชุดอาบน้ำรองทงรองเท้า มีให้ อุ๊ย ดูดีอ่ะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัว คือเลิศน่ะ เป็นชุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีรองเท้า นี่ ตู้เซฟนะคะ เตารีด อืม เตารีดนะคะ ปกติทั่วไป อ่ะ ในนี้ก็จะแบบมีพวกถุงส่งเสื้อผ้าไปซักนะคะ คือแบบ รู้สึกว่าสัญลักษณ์ของโรงแรมเขาเนี่ยจะเหมือน เหมือนแบบจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ดูค่ะ ก็คือมีจะมีแก้วชานะคะ มีกาแฟให้ อันนี้ก็มีชานะคะ มีเครื่องชงกาแฟแล้วก็มีวิธี <laughs> บอกวิธีทำด้วยนะคะ ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเสียเงินนะคะ มีวัดกงวัดก้าน้ำผลไม้นะคะ ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะคะ คือแบบว่าห้องน้ำก็คือสวย ไฮโซหรูหรามากห้องน้ำ คือเก๋นะคะ ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเซตสำหรับอาบน้ำนะคะ แชมพู shower gel มีครีมทาผิวให้ด้วย <laughs> อุ้ยฉันไม่น่ามาจากบ้านเลยนะคะ อ่ะ มีมาร์คผมให้ด้วยดู คือเลิศ อันนี้ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ราคาหนึ่งคืน สองพันหนึ่งร้อย โครนก็จะได้ห้องประมาณนี้ เป็นไงบ้างคะทุกคน จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวห้องพักที่โรงแรม เอ็น เอช Collection ที่เดนมาร์กโคเปนเฮเกนนะคะ คือว่าเป็นห้องที่แบบคือสวยอ่ะ เขาตกแต่งได้คือโอเคมากเลยนะคะ ทุกคนคือชอบนะคะ แล้วก็เตียงนอนนี่ก็แบบว่าเหมือนโรงแรมที่เมืองไทยอ่ะ ตอนแรกอะเวลาที่ไปพักโรงแรมที่สวีเดนอะมันไม่ได้เป็นเตียงแบบนี้อะทุกคน มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเตียงที่แบบเด้งเด้งดึงดึงๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเตียงแบบอย่างนี้อะเป็นเตียงอีกแบบหนึ่งเหมือนเอาฟูกอะไรไม่รู้มาให้นอนนะคะ แล้วคือแบบเหมือนเหมือนที่ไทยเลย เรายังคิดว่าแฟนบอกว่าเออเนี่ยจอง book โรงแรมห้าดาวไปนะ เราก็มโนไปว่า มันจะเหมือนที่สวีเดนไหมวะอะไรอย่างเงี้ย แต่สวีเดนก็ไม่เคยพักโรงแรมห้าดาวนะ เราก็อยากรู้ว่าโรงแรมห้าดาวที่เมืองนอกอ่ะมันจะหรูหราไฮโซเหมือนเมืองไทยไหมจากที่เราแบบเคยไปพักมาแต่ก็ไม่ถึงห้าดาวนะเราพักสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบว่า เออมันมันเลิศน่ะคือชอบค่ะห้องนี้เป็นการตกแต่งห้องที่แบบสวย ห้องน้ำก็สวยนะคะ คือชอบชอบที่นี่ ขอนอนอีกสักคืนได้ไหมที่รัก ไม่ได้ยินฟังไม่ออก ผัวฉันฟังบ่ออก <laughs> คือวันนี้นะคะทุกคนแบบว่าที่เดนมาร์กนี่คือแบบว่าอากาศดีมากนะคะทุกคน สิบสอง องศาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่แบบว่า คือตอนนี้ใส่ทั้งแบบว่า Heattech ใส่ทั้งเสื้อแจ็คเก็ตใส่ทั้งเสื้อแบบว่าเสื้อกันหนาวคือร้อนนะคะ <laughs> รู้สึกร้อนร้อนนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินค่ะทุกคนก็จะให้เพื่อนๆดูวิวของประเทศเดนมาร์กนะคะ หรือว่าวิวของเมืองโคเปนเฮเกนไปก่อนนะคะทุกคน ระหว่างทางนะคะ เราก็เดินมาเจอตึกตรงนี้ แล้วเราเจอว่าสวนหย่อมมันสวยก็เลยว่า จะมาแวะถ่ายรูปสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้สิริก็แวะมากินมื้อเที่ยงนะคะ มานั่งกินข้าวที่ร้านอ่าคาเฟ่วินวาลดี เดี๋ยวขอออกสำเนียงแบบว่าสำเนียง <laughs> สำเนียงสเวนวินวันดีคาเฟ่วินวันดีอ๋อนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ ก็เป็นร้านอยู่แบบว่าหัวถนนเลยค่ะเพื่อนๆ หัวถนนแหล่งช้อปปิ้งเลยนะคะ ตรงข้ามกับร้านก็เป็นอ่า Burberry Shop Burberry Shop อะไรสักอย่างนะคะ สั่งเครื่องดื่มมาค่ะ เป็น Orange Beauty นะคะ ดูดไปคำแรก ทำไมเค็มจังเลยเหมือน รสชาติเหมือนพริกเกลือบ้านเรา รสชาติเหมือนพริกเกลือที่เมืองไทยเลยค่ะทุกคนแบบว่า มีความเผ็ดความเค็มความหวาน บอกไม่ถูกเปรี้ยว อารมณ์เหมือนกิน กินพริกเกลือ อาหารมาแล้วนะคะสิริก็สั่งเป็นซีซ่าสลัดไก่นะคะทุกคน ส่วนของแฟนก็จะเป็นแซนด์วิช แซนด์วิชไก่กับ มันฝรั่งทอด สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนช้อปปิ้งนะคะทุกคน เราก็มาเจอเพื่อนสาวนะคะ
ใครเอ่ย
สมัยแบบว่าทำงานด้วยกันที่เมืองไทยเด้อ สาวสาวฮิตาชิ
สาวฮิตาชิ
<laughs> พวกเราเป็นสาวฮิตาชินะคะ ตอนนี้เราก็แบบว่ามาเดินถนนช้อปปิ้งของเดนมาร์กนะคะทุกคน โอ้ย
จะถามว่าเรื่องตัดคลิปนี่แหละ ได้เงินแล้วเหรอ
ได้แล้ว
เออดี
อันนี้นางก็มาอยู่เดนมาร์กเท่าไหร่ปีนะห้าปีใช่ไหม
ห้าค่ะ
ห้าปีนะคะ
ดูหุ่นสิคะ
<laughs> ผัวเลี้ยงดี ต้องเข้าใจผัวเลี้ยงดี ไปซื้อกระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยมา อุ้ยกุชชี่ กุชชี่ shop นะคะ อุ้ยรองเท้า อุ้ยเป้ อุ้ยอยากได้เป้ เอาแล้วกิเลสตัณหา กุชชี่ อ๋อห้างนี้เหรอที่ที่แกว่าน่ะ
ใช่อีลูกของเต็มมีแต่กระเป๋าตอนนี้ของแบรนด์ช่วงสำอางเต็มเลย
อ๋อ
จะบอกเอลเซ่เอลเต้ลดราคาแต่เมื่อกี้
ฮะ
แล้วของมา
อืม ไปค่ะ ตามสามีไป โค้ดนะคะทุกคน อุ้ย
เหมา
แกก็คือห้างนี้รวมสินค้าแบรนด์เนม
มันก็มีไงแล้วก็มักเกษมแล้วก็นี่นี่มันจะเป็นเออแบรนด์ทุกอย่างแล้วก็เครื่องสำอาง
ใช่ไหม เออ รวมแบรนด์นะคะทุกคน จะอยู่ที่นี่
ก็มีหลายแบรนด์อ่ะ
นี่ไง เจอแล้วนะคะ เราก็มาเจอช็อปแล้วในที่นี่ ช็อปซีรีนนะคะ
เอาลิซ่าใช้
ใบนี้นะคะ <chuckles>
ลองเปิดดูข้างในดิ แล้วมีกระเป๋าเล็กอีกเหรอเนาะกระเป๋าใส่ถุงมัน
อืมมี เออ
ให้ อันนี้ข้างในนะคะ แล้วมันก็มีกระเป๋าช่องเล็กข้างในอีก แต่มันไม่มีซิป
เดี๋ยวไปรีวิวอีกรอบนึง ฮะ
มันมีข้าง
อืม ดูเพื่อนสาวฉันอะ ใบเล็กๆ น่ารัก
มาแล้วหนู
โอเค เจ็บแว่นตาใหญ่ไปไหมเธอ
อันนี้น่ะน่ารักแก ทรงมันจะได้เด็ดไหนดู
โอ้อันนี้เหมือน Ray-Ban เลยอะ
เออทรงขามันได้ดี ไม่เป็นเอเชียสลุยส์
เจ็บ เจอร้านหลุยส์วิตตองแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ เดี๋ยวรู้สึกว่าคิวยาวยาวนะคะ อุ้ยคิวยาว ไม่รู้จะได้เข้าไปดูหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าถนนช้อปปิ้งนะคะของเดนมาร์ก เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไร หลุยอยู่ตรงนี้ ส่วน Hermès อยู่ตรงนู้น Hermès Hermès อุ้ยชูโรส Ska vi prova? อ๋อ จะลองกินชูโรสนะคะ ใส่ช็อกโกแลต อืม บอ วะอันละสามสิบโครน เดนมาร์กนะคะทุกคน อืม แปลกดี นั่งกินชูโรสไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะคะทุกคน อืม มีเพลงให้ฟังด้วย ตอนนี้นะคะก็มารอคิวกินขนมหวานนะคะ ที่ร้านเอ่อลาเกตนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นร้าน <laughs> น่าจะเป็นร้านดังของที่นี่ค่ะ เพราะว่าเห็นคิวเยอะมากนะคะ แล้วก็ขนมเขาแบบว่ามีแต่อันที่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ไหน รสชาติคือแบบ เหมือนเหมือนไข่อะรสชาติเหมือนไข่ เหมือนเป็นแบบคล้ายๆครีมผสมเยลลี่ มีเยลลี่แล้วก็มีไข่ อ๋อนี่ มีสตรอเบอรี่ข้างใน มีสตรอเบอรี่ข้างในด้วยนะคะทุกคน อุ้ยไหล อร่อย อร่อย เปรี้ยวๆ อมเปรี้ยว อมหวาน คือแบบ รสชาติตัดกันดีมากเลยนะคะทุกคน
Acceptere det, det må du tro på. For det er det, du har brug for. Det har du brug for. Det må du tro på. Det er det, du har brug for. Det er det, du har brug for. Det har du brug for. Det må du tro på. Det har du brug for.
ตอนนี้นะคะคือเวลาห้าโมงก็คือมืดแล้ว ไปท่าเรือที่ว่าเป็นไฮไลท์อะไม่ทันนะคะทุกคนมาถึงก็มืดแล้ว จะบอกว่าอยู่ถนนช้อปปิ้งตั้งแต่บ่ายนะคะ จนถึงห้าโมงเย็นจนพระอาทิตย์ตก <laughs> คือยอมรับเลยว่าเป็นถนนที่ช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดจริงๆ เพราะว่าเดินไม่ทั่วเลยวันนี้ เดิน เดินยังไงก็แบบว่า ไม่ครบ <laughs> เข้าไม่ครบทุกร้านหลุยก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าคิวยาว นู่นนั่นนี่นะคะ ได้เข้าแต่กุชชี่แล้วก็ห้าง Vad heter อีลุม อีลุม
Illum, Illum.
ได้เข้าแต่ห้างที่ชื่ออีลุมนะคะ <laughs> ห้างของเดนมาร์กห้างเก่าแก่ของที่นี่นะคะทุกคน และนี่ก็คือมาถึงท่าเรือแล้ว อยู่ข้างหลังตรงนี้ เออ มืดแล้วอ่ะ ห้าโมงเย็นคือแบบว่ามืดแล้วอ่ะทุกคน ไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้นะคะก็คือท่าเรือนีหำหรือว่านูฮาวนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าห้าโมงเย็นแล้ว มืดแล้วนะคะ เออ
หลังจากที่พาทุกคนชมวิวท่าเรือเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะถือโอกาสฝากท้องที่นี่เลยแล้วกันค่ะ วันนี้สิริสั่งเป็นหอยแมงภู่อบซอสไวน์ขาวมานะคะเพื่อนๆ ส่วนของแฟนสิริก็สั่งแซลมอนรมควันค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะสิริก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย